แม่ค่ะสงครามสมรสละครเรื่องนี้
ค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะ อ่า
อ่าจริงๆก็จากที่เคยให้สัมภาษณ์ไปแล้วนะคะก็ก็อ่ะถ้าพูดตรงก็เป็นละครเมียหลวงเมียน้อยที่ตัดสินใจรับเป็นครั้งแรกนะคะ ก็ยิ่งถ่ายทำมาจนตอนนี้จะถ่ายทำจะจบใกล้จะจบแล้วเนี่ยค่ะก็ยิ่งรู้สึกว่าตัดสินใจไม่ผิดเลย แล้วก็ดีใจมากๆที่ที่ตัดสินใจที่จะร่วมโปรเจกต์นี้ค่ะ ยิ่งเล่นไปก็ยิ่ง ยิ่งเข้าใจอะไรหลาย ๆ อย่าง แล้วก็ยิ่งมั่นใจว่าเรื่องนี้นอกจากความสนุกแล้วเนี่ยคุณผู้ชมจะได้ประโยชน์จากมันอย่างแน่นอน ไม่ได้เฉพาะเพียงเฉพาะ เอาถ้าพูดตรงๆไม่ใช่เฉพาะมนุษย์เมียและมนุษย์แม่ แต่มันสำหรับทุกคนที่ใช้ชีวิตคู่แล้วก็ชีวิตครอบครัวค่ะ ก็เลยรู้สึกว่าอุ๊ยอันนี้เป็นโปรเจกต์ที่ภูมิใจจริงๆที่ได้มาเล่น
เห็นฉาก
อย่างอย่างอย่างพอเล่นแล้วเมียหลวงในแบบฉบับของพี่แอฟเป็นยังไงครับผมให้คำนิยาม
แบบฉบับของใครนะ
ใช่คือพอเล่นมาแล้วมันรู้สึกว่าเราจะนิยามตรงนี้ยังไงบ้าง
ถ้าในแบบฉบับของบัวบงกชนะคะ ของบัวบงกชก็คือ สุดท้ายแล้วเนี่ย ไม่ว่าเขาจะเจอปัญหาอะไรที่ไม่คาดคิดยังไง สุดท้ายสัญชาตญาณของความเป็นแม่ มันก็ต้องสู้ แต่คราวนี้วิธีการสู้อ่ะในเรื่องก็จะแสดงให้เห็นว่าจริง ๆ มันมีแทคติกวิธีการสู้ได้หลายแบบ จะสู้ในเกมก็ได้นอกเกมก็ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วสุดท้ายบัวบงกชก็จะเลือกสู้ด้วยกฎหมาย
อืมมาสอดแทรกกับข่าวในวงการที่เกิดขึ้นในปัจจุบันนี้ไหมคะแม่
แน่นอนค่ะ มันมัน แอฟเชื่อว่าทุกคนดูแล้วจะ relate กับไม่ใช่เฉพาะไม่ต้องไปถึงข่าวหรอกชีวิตส่วนตัวเราเองเนี่ยแหละ หรือคนใกล้ตัวจะชีวิตคู่ของเพื่อนชีวิตครอบครัวของเราของเพื่อนอะไรแอฟว่ามันมันจะต้องตรงหลาย ๆ คนอย่างแน่นอนนะคะ
แต่ในละครเห็นมีถีบด้วยใช่ไหมพี่แอฟบุกงานแต่งถีบ
เรียนไหมครับ
อ๋อใช่ใช่ใช่
ฉากนั้นเป็นไงบ้างฮะ
ฉากนั้นแอฟว่ามันก็แบบละครเนาะเรื่องจริงอาจจะไปยิ่งกว่านั้นอีก
ไปก่อนนะเออ
หรือว่าเรามีหรือว่าเรามี skill เรื่องที่แล้วมาแล้ว เราจากเรื่องถีบมันก็เลยรู้สึกว่าได้แน่นอน
ไม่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 เกี่ยวกับ skill เลยเป็นสัญชาตญาณล้วนๆเลย
แสดงว่าถ้าถ้าสมมติว่าเป็นพี่แอฟจริงๆแบบในละครอะไรเงี้ยอาจจะทำมากกว่าถีบอีกใช่ไหม
คือแอฟเชื่อว่าบัวบงกชในเรื่องเนี้ยก็ไม่มี skill การถีบใด ๆ แต่เมื่อมาถึงจุดนั้นนะมันก็แบบมาเองแล้ว แล้วมันก็คงไม่ได้คิดหรอกว่าเราทำได้หรือทำไม่ได้ แต่ว่าณจุด ที่มัน peak ที่สุดตรงนั้นก็คงแบบก็คงลุยไปเลยอะไรเงี้ยค่ะ
อ่ะแล้วถ้าเป็นชีวิตจริงของพี่แอฟเองถ้าเจอเหตุการณ์นี้เราจะทำยังไงมากกว่าถีบหรือว่ามากกว่า
หยุ่มไหมคะ
ลืมไปแล้วอ่ะ หยุมเหรอหยุมหัวเหรอหยุมหัวเออแต่เรื่องนี้ยังยังไม่ถึงเรายังไม่ถึงตัวน้องไม้เลยนะ
<laughs> อยู่หัวเออเออ
ยังไม่ได้
เออเป็นการแบบอันนี้ก็เป็นเรื่องที่เป็นมิติใหม่เหมือนกันนะสำหรับการที่เรามีความขัดแย้งกันแบบจริงๆแล้วขัดแย้งแบบรุนแรงมากจริงๆแต่ทั้งเรื่องเรายังไม่มีถึงเนื้อถึงตัวยังไม่มียังไม่เคยตบหน้ากันเลยเถอะ
อืม
เหมือนใช้กฎหมายเอาใช่ไหมพี่แอฟ
ใช่ค่ะ
อื
เรียกว่าสอดแทรกแง่คิดต่างๆเลยในละครเรื่อง
ม
ค่ะ
นี้
จริงๆไอ้เรื่องฉากถีบนี่คือมันเป็นครั้งแรกของเราปกติแล้วในละครเราจะไม่ค่อยถึงเนื้อถึงตัวหรือว่า action ขนาดนั้น
เอ อก็ก็ถ้าถีบระดับพระเอกก็คงใช่
เออ
มีหลุดบ้างไหมครับกับวันนั้นฉากวันนั้น
ไม่มีหลุดเลยไม่มีหลุดเลยเพราะว่าจริงๆมันเป็นฉากยากค่ะก็ดราม่าก็ต้องทำสมาธิทุกคนนะนะคะทุกท่านเราเราก็ไม่กล้าเราก็ไม่กล้าเล่นก็คนอื่นก็ก็ทำสมาธิของเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ระหว่างระหว่างระหว่างในบทหมั่นไส้ใครระหว่างชาคริตกับน้องไมค์บทที่เขาได้รับมาเราหมั่นไส้ใครมากที่สุด
พี่คิดสิคะอันนี้ตอบง่ายเลยค่ะเวลามีเหตุการณ์อะไรเราต้องเราต้อง
คนใกล้ตัวก่อน
คนของเราก่อน
เออเนี่ยอันนั้นยังไงเขาก็คนนอกถูกไหมเขาไม่จำเป็นต้องดีกับเราก็ได้เพราะว่าเขาคือคนอื่นแต่อันนี้คือคือพ่อของลูกคือสามีของเราเขาควรจะดีกับเรา
ตอนนี้พี่แอฟหนักใจมากเพราะหลายคนรู้สึกว่าพอเรารับละครหนึ่งเรื่องมันจะต้องเพิ่มเลเวลความหนักหน่วงขึ้นไปอีก
เออไม่ไม่หนักใจอะค่ะไม่หนักใจพร้อมจะหนักค่ะ <laughs> หมายถึงว่าถ้าจะเพิ่ม up level อะไรแอฟก็พร้อมหมดทุกอย่างค่ะแต่จริงๆแล้วก็อยากได้หลายๆแบบมากกว่า
แสดงว่าพี่แอฟเองชอบชอบ challenge ตัวเองใช่ไหมฮะกับอะไรที่แบบไม่เคยทำก็อยากทำหมดเลย
ใช่แน่นอนค่ะแอฟรู้สึกว่าพอเรามาถึงจุดนี้เราอยากทำหลายๆแบบจริงๆมันไม่ได้แปลว่าจะต้องแบบหนักขึ้นไปเรื่อยๆหรอก
อืม
ก็อาจจะสลับจะได้มีหลายๆอารมณ์
มีบทไหนที่พี่แอฟอยากเล่นอีกไหมฮะ
แต่ว่าตอนนี้อยากกลับไปเล่นเบาๆแล้ว <laughs> ค่ะอยากเล่นแบบ
หนักมาหลายเรื่องแล้ว
เอออยากกลับไปเล่นแบบยิ้มๆหมายถึงสลับกันบ้างอะไรอย่างงี้ค่ะหรือไม่ก็แปลกๆไปเลยตอนนี้ถ้าใครมีโปรเจกต์อะไรแปลกๆแนวๆบอกค่ะ
ก็คือก็คือแม่งดรับดราม่าแป๊บหนึ่ง
<laughs> เอาแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแต่ไม่หรอกก็แล้วแต่เรื่องถ้าถ้าเรื่องน่าสนุกน่าสนใจก็พร้อม
แล้วแม่ค่ะขออนุญาตถามเรื่องแม่ไปดูคอนเสิร์ต Taylor Swift มาเป็น Swiftie มาค่ะเป็นไงบ้างคะ
อ่า สนุกมากค่ะลูกสาวอันนี้คือเป็นอะไรเป็นทริปแบบให้ลูกสาวเลยโดยเฉพาะเลย
อ่าฮะ คือทำเพื่อลูกสาวลูกสาวอยากไปดูมากกว่าอย่างนี้หรอ
คือเรารู้อยู่แล้วว่าเขาอยากดูซึ่งเขาก็คิดว่าเราไม่พาไปดูหรอก <laughs> เขาก็เลยไม่ไม่ได้เคยคิดจะขอหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าอันนี้ก็เป็นแม่แบบยิ่งลูกไม่ขอก็ก็ยิ่งอยากก็ยิ่งอยากทำให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็คือมันเป็นจังหวะบังเอิญหลายๆอย่างนะคะเพื่อนก็ให้บัตรมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
<laughs>
เพื่อนก็เลยชวนไป แล้วก็มีรุ่นพี่ที่จะแบบดูแลที่นู่นอีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็เลย เออ ทุกอย่างลงตัวพอดี ไม่ลงตัวก็แค่ว่าแม่ต้องลางาน <chuckles> แม่ก็เลยลางานพาลูกไป
ลูกสาวรีวิวว่ายังไงบ้างไหมคะ
โอ้โฮ เขาแบบ happy สุดๆ ซึ่งจริงๆแอฟเอ่อก่อนหน้านี้อาจจะไม่ได้เป็นแนวแบบว่าให้ให้ลูกแบบว่าเอ่อติดตามผลงานแบบว่านักร้องนักแสดงอะไรขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะถ้าถ้าพูดตรงๆเพราะรู้สึกว่าเขายังเด็กอยู่ แต่อันนี้รู้สึกว่าเออพอรู้ถึงความชื่นชอบของเขาเราก็รู้สึกว่าอาอันนี้ก็เป็นตัวอย่างที่ดีสำหรับลูกได้ในความแบบเออเขาไม่ได้แบบว่าสวยอย่างเดียวเขาสวยเก่งแล้วก็คือกว่าเขาจะประสบความสำเร็จได้เขาต้องผ่านอะไรมาบ้างอะไรอย่างเงี้ยนี่ก่อนที่จะให้ลูกไปดูให้ลูกทำการบ้านด้วยนะว่าแบบ
หรอ
กว่า Taylor Swift จะแบบมาถึงจุดนี้เขาต้องแบบผ่านอะไรมาบ้างเขา
ให้เขียนเรียงความเหรอพี่แอฟ
เขามีความสามารถอะไรบ้างไม่ใช่แบบไม่ใช่แค่ร้องแค่เต้นนะเขาเล่นดนตรีอะไรเป็นบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือให้ทำให้ให้ไป research แล้วก็มามีวัน
ลีดลีดมา
present นะคะ
เออแล้วเป็นยังไงบ้างพอมาเห็น
หรอ
ถ้า present ผ่านแม่จะพาไป แต่ความจริงมีตั๋วแล้วแหละไม่บอก
แล้วเป็นไงบ้างในความพยายามที่เขาไปหาข้อมูลมาเพื่อที่จะมา present ให้แม่ฟังแล้วเพื่ออยากไปดูเราให้คะแนนเท่าไหร่
เชียร์ให้เรา
อ๋อให้เต็มสิบเลยค่ะเขาแบบเต็มที่มากแล้วก็แบบไปมากกว่าที่เราคิดอีกแล้วก็แบบท่องจำมาด้วยบอกไม่คือแม่แค่แบบอยากให้รู้ให้เข้าใจว่าแบบชีวิตคนคนหนึ่งอ่ะคือไม่อยากให้เขาเห็นภาพตอนมัน success แล้วว่าโอ้โหระดับโลกมันกว่าเขาจะมาจุดนี้มันผ่านอะไรบ้างคืออย่างน้อยก่อนที่เขาจะไปมีความสุขไป enjoy อยากให้เขาได้เรียนรู้อะไรบ้าง
ทำให้เขาอินมากขึ้นด้วยไหมคะแม่แอฟ
ใช่ใช่ค่ะแล้วก็มันจะได้มีบางจุดที่ดึงมาแบบเป็นประโยชน์กับชีวิตมาก
อืม
คอนเสิร์ตต่อไปต้องทำแบบนี้ไหมคะแม่ถ้าถ้า
<laughs>
ก็ต้องดูก่อนต้องดูก่อน
ก็หยุดก่อน
แต่ที่หลายคนเซอร์ไพรส์ก็คือแฟชั่นของแม่แอฟ
แฟชั่นกระโปรงชมพูค่ะแม่ยังไงคะ
อืม กระโปรงสั้นเลยเข่า
<laughs>
เหนือเข้า
เออเดี๋ยวเข่า
จริงๆก็ใส่อยู่แล้วแต่แค่อันนั้นมันอาจจะมันอาจจะแปลกเพราะว่ามันเป็นแบบเลื่อมหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าจริงๆก็ไม่มีอะไรเลยก็แค่แบบเอออยากใส่เป็นแม่ลูกกัน
ใครใครใครเป็นคนเลือกคะแม่
ใครเป็นคนเลือกเหรอคะก็ช่วยๆกันค่ะช่วยๆกัน
คือแบบ
คุณไปดิคุณ
คนอาจจะ <laughs> คนอาจจะมองว่าแบบว่าไม่ค่อยได้เห็นแม่แอฟในแบบนี้
คุณไปสิคุณ
อ๋อแอฟก็ไม่เห็นเหมือนกันค่ะ
อ๋อเหรอ
แอฟก็ไม่เคยแบบว่าแต่งธีมเป็นแบบว่า Taylor Swift เออเป็นอะไรอยู่ๆก็เป็น
colorful อะไรอย่างเงี้ย
Swiftie ขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก็คือ
บรรยากาศในงานก็ใครก็แต่ง
แต่จริงๆก็ใช่ค่ะบรรยากาศในงานใครๆก็แต่งมันก็ใช่แต่ว่าถ้าตัดภาพมาแล้วแอฟไปคอนเสิร์ตนี้คนเดียวแอฟคงไม่แต่ง
เออ
จริงๆก็คือแต่งเพราะลูกแค่นั้นเลยค่ะเรารู้สึกว่าเอ้ยอันนี้เราไปก็คือไป enjoy กับเขาเราก็อยากให้เขารู้สึกว่าเออเราเต็มที่กับเขาเราเราเป็นเพื่อนเขาได้เอางี้ดีกว่า เราไม่ได้ปล่อยเขาไปกับเพื่อน เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเป็นเพื่อนเขาได้
พี่แอฟรู้สึกไงบ้างแบบว่าน้องโตจนแบบเป็นเพื่อนดูคอนเสิร์ตกับเราได้แล้วว่าเออ
ใช่ใช่
มีไปดูคอนเสิร์ตกัน
เอ้ยเนี่ยเป็นประโยคที่แบบกำลังตัดอยู่ยังไม่ได้ลง ไอ จี เป็นประโยคนี้เลยว่าแบบเอ้ยมันมาถึงจุดที่ที่เราฟังเพลงด้วยกันได้แล้ว เราไปคอนเสิร์ตด้วยกันได้แล้ว เป็นถึงจุดที่ นักร้องที่เราฟังมา แล้วจนตอนนี้ลูกๆเราก็ฟังต่อแล้วเราก็ไปด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ แล้วก็บังเอิญเออเป็นคนเดียวกันที่เรารู้สึกว่าเอออันนี้เราสนับสนุนให้ลูกชื่นชมเป็นตัวอย่างที่ดีได้อะไรอย่างเงี้ยจุดจุดหนึ่งนะที่ไปแล้วรู้สึกแบบประทับใจยิ่งกว่าเดิมคือโอเคที่ผ่านมาอาจจะติดตามผลงานเขามาตลอดแต่ว่าจุดที่ประทับใจคือ สวยและเก่งมากขนาดนั้นแต่ว่า ตลอดการดูคือเขาเขาขอบคุณคนดูตลอดเวลาจนเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันอ่อนน้อมจังเลยคือมันไม่จำเป็นต้องขนาดนั้นก็ได้อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมแต่ว่า ไอ้จุดพวกเนี้ยซึ่งแบบเด็กเขาก็สังเกตนะปีใหม่เขาก็ดูเขาก็รู้สึก ว่าแบบเห็นไหมอยู่จะเก่งอันดับไหนในโลกแต่ว่าการแสดงออกถึงความ appreciate ขอบคุณทุกคนที่มาดูอย่างเงี้ยอันเนี้ยมันเป็นจุดที่น่าชื่นชม
แสดงว่าเป็นพี่สาวได้ไม่ใช่แม่แล้วไม่เกินจริงคำนี้
ในบางจังหวะค่ะ บางจังหวะก็ต้องเพิ่มกลับมาเป็นแม่
อ๋อต้องมีอีกลงต้องมีอีกร่างหนึ่ง
มีหลายร่างมากแปลงแปลงหลายร่างมากค่ะ
คอนเสิร์ตนี้เองหลายๆคนโดนเรื่องตั๋วพี่แอฟว่าตั๋วแบบว่าถูกโกงราคาถูกอะไรอย่างนี้บ้างพี่แอฟเป็นยังไงบ้างคะ
เอาจริงๆแอมไม่ไม่ได้เป็นแบบ professional ในการ เออในการหาตั๋วเลยอะค่ะก็ <laughs> คือสุดท้ายมันก็คงเป็นเรื่องของแต่เข้าใจใครๆก็ต้องอยากได้มือแรกอะเนอะใครๆก็คงไม่อยากไปซื้อต่อแต่ก็เข้าใจว่ามันก็คงกดไม่ทันก็เลยต้องต่อแต่คราวนี้จะต่อจาก เว็บไหนหรือใครที่มันไว้ใจได้อันนี้ก็คงต้องเช็คกันแล้วก็รู้สึกแบบเข้าใจทุกคนเลยว่าไปถึงตรงนั้นมันโอ้โหเราต้องแบบไปต่างประเทศแล้วถ้าจะโดนโกงอะไรอย่างเงี้ยก็เข้าใจความรู้สึก
จริงๆนะตอนนั้นพี่แอบกลัวไหมครับเพราะว่าข่าวมันก็ออกมาเยอะว่าแบบคนที่ไปถึงหน้างานแล้วแบบไม่ได้บัตรโดนโกงบ้าง
ร้องไห้กันใหญ่เออ
ส่วนตัวพี่แอฟพี่แอฟกลัวไหมว่าเราจะโดนอย่างนั้นด้วยอะไรเงี้ย
พอดี เพื่อนเป็นบัตรเพื่อนก็เลย
ชัวร์
เออก็เลยชื่อว่าเหมือนถึงเขาเชิญเพื่อนมาอะไรเงี้ย
ก็คือเพื่อนสแกนทั้งหมดเรียบร้อยแล้ว
ก็คิดว่า
บรรยากาศหน้างานเองบางคนร้องห่มร้องไห้กันหน้างานเพราะไม่ได้เข้าเตรียมตัวไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยแม่แอฟได้เห็นบ้างไหมครับ
<laughs> ก็ก็เห็นในคลิปบ้างค่ะเห็นในคลิปบ้างก็เข้าใจความรู้สึกเลยอย่างที่บอกก็โดยเฉพาะบางคนที่เขาแบบเฝ้ารอมานานอย่างเงี้ยก็อย่าทำแบบนี้กันเลยมันมันทั้งเสียเงินเสียความรู้สึก
พี่แอฟถามเรื่องหนึ่งย้อนกลับไปหนึ่งเดือนที่แล้วเราที่ที่เราโดนคอลเซ็นเตอร์
ย้อนกลับไปเดือนที่แล้ว
คอล
คอนเซนเตอร์คอน
เซ็นเตอร์ เป็นยังไงบ้างเขาไปเอาเบอร์เรามาจากไหนเขารู้ชื่อเราได้ยังไงหรือยังไง
อ๋อไม่ทราบเลยค่ะไม่ทราบเลยก็งงเหมือนกันค่ะว่าเขามีเบอร์ได้ยังไงเพราะปกติจะไม่ค่อยมีเบอร์แปลกโทรเข้ามา
แต่นี่แต่นี่
แล้ววันนั้นก็ดันรับด้วย
แต่นี่คือเขาโทรมาเขาบอกเลยคุณทักษอร พูดชื่อเลยหรือว่า
เอ่ เออจำไม่แน่ใจแล้วอ๋อพูดชื่อพูดชื่อพูดชื่อค่ะ
แล้วตอนนั้นพี่แอฟตอบตอบเขาไปว่าอะไรครับ
ฟังนิดเดียวก็รู้แล้วว่ามันไม่ใช่อะค่ะแต่ว่าเราก็แค่แบบเปล่าเราก็เลยคุยกับเขาไปเรื่อยๆก็เขาอยากคุยก็คุย
ไม่เป็นไรคุยต่อ คุยต่อ เออ
เบอร์โทรเข้ามาเป็นเบอร์ปกติไหมคะหรือเป็นแบบยาวเหยียด
อ๋อไม่ค่ะไม่เป็นเบอร์ปกติค่ะถ้าเป็นเบอร์แปลกขนาดเป็นเยอะๆอย่างนั้นก็ไม่รับอยู่แล้วค่ะ
ยาวๆขนาดนั้น
พี่แอฟตกใจไหมว่าเขาไม่รู้จักทักษอรพักดีสุด
ไม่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 ตกใจไม่ตกใจ
เออ
แล้วตอนนั้นก็ไม่ได้รู้สึกโมโหอะไรค่ะแค่รู้สึกว่าอ่ะถ้าเขาอยากเล่นเราก็เล่นด้วยก็ก็เลยคุยไปเรื่อย
แต่มันมีประโยคนึงที่พูดว่าคุณทำเสียงแอปใช่ไหมเดี๋ยวจะแจ้งข้อหาเพิ่ม
ๆคือเขาหมายเขาไม่ได้หมายถึงแอปนี้นะเขาคงไม่ได้รู้จักแอฟแต่ว่าเขาหมายถึงแบบ
อ่าอ่า
แอปเสียง
ดัดเสียงเออคือบอกว่าแบบให้ไปเสียค่าปรับอะไรอย่างเงี้ยที่ต่างจังหวัดซึ่งมันไกลมากอ๋อที่ปายค่ะ
เออ อ่าอ่า
บอกให้ไปปายภายในสามชั่วโมงนี้อย่างงี้อ่ะเราก็แบบแอฟก็เลยแกล้งแบบเออไม่รู้ต้องไปยังไงคะอะไรอย่างเงี้ยก็คือแบบอ่ะถ้าเขาอยากคือไม่ใช่อะไรไม่ไม่ได้อยากไม่ได้อยากที่จะนึกสนุกอย่างเดียวแต่ว่าอยากรู้ว่าปลายทางไปอยู่ที่ไหนหมายถึงเขาจะให้ทำอะไรคือตอนนี้แอฟอ่านข่าวอยู่ด้วยใช่ไหมคะที่แชร์ข่าวสาวสตรองก็อยากรู้ว่าคือเขาจะมีกลเม็ดอะไรของเขาอีกเผื่อเราจะได้
มาอัปเดต
เป็นประโยชน์ที่จะอัปเดตให้กับคุณผู้ฟังอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก็คือจะร้อยไปถึงจุดนั้นแต่ก่อนถึงจุดนั้นก็คือโดนเรื่องนี้ก่อนแบบอ๋อคุณแบบแอปเสียงดัดเสียงเหรอเดี๋ยวโดนอีกข้อหาเลยนะอะไรอย่างเงี้ยก็แบบโอเคค่ะ
ส่วนมาก
แต่พี่แอฟเถียงเขาทันใช่ไหม
ไม่ได้เถียงไม่ได้เถียงแอฟก็บอกว่าเปล่าค่ะก็เสียงหนูก็เป็นอย่างนี้อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยคือแบบ
เอาเพราะมีเหตุผล
แล้วมันมีข้อหานี้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยคือค่ะ
แล้วเขาก็วางไปเองเนาะ
ใช่ใช่เขาว่าเองค่ะก็เลยยังไม่ทันรู้ว่าเขาจะให้แบบยังไงโอนเงิน
พี่แอฟงงมาขนาดเบอร์เรายังไม่ได้แบบว่าให้ทุกคนแต่ว่าอยู่ดีเขาก็สุ่มมันจนเจอเบอร์เราได้
รอดมาได้
คือแอฟว่าสุดท้ายมันก็มีทางอะค่ะเวลาเราแบบให้ข้อมูลเดี๋ยวนี้เวลาให้ข้อมูลที่ไหนอะไรเงี้ยมันก็คงมีบ้าง
เจอบ่อยไหมครับพี่แอฟกับแบบมิจฉาชีพโทรมา
ถ้าเบอร์งานคงเจอบ่อยค่ะแต่เบอร์ส่วนตัวไม่ค่อย
โอเคค่ะ
Welcome to Star Society.